สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลและทุกๆท่านที่ต้องการแสวงหาผลกำไรจากการดูฟุตบอลในทุกๆวันครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีที่ลงหรือต้องการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆมีเฮง Channel ขอแนะนำผู้สนับสนุนของเรา เอ็ม เอ็ม แปดสิบแปด Arena ที่เดียวจบครบทุกความต้องการกิจกรรมแน่นโปรโมชั่นเพียบและในช่วงนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษเพียงท่านสมัครสมาชิกกับ เอ็ม เอ็ม แปดสิบแปด Arena ในวันนี้รับทันทีหนึ่งร้อยบาทพร้อมกับเข้ากลุ่ม วี ไอ พี รับทีเด็ดที่สร้างผลกำไรให้กับท่านทุกๆวันแน่นอนครับ มาที่ศึกฟุตบอลประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเกมพบกันระหว่างทีมชาติชิลีเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมชาติอาร์เจนตินาในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้โดยคู่นี้จะเริ่มแข่งขันกันในเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีของเช้าวันศุกร์ครับ เจ้าบ้านทีมชาติชิลีลงแข่งทั้งหมด สิบสี่ นัด ชนะ สี่ เสมอ สี่ แพ้ หก มี สิบหก แต้ม ในการแข่งขันรอบคัดเลือกที่ผ่านมาเปิดบ้านแพ้กับทีมชาติเอกวาดอร์ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสองทำให้รั้งอันดับที่ หก อยู่ในขณะนี้นะครับ ส่วนผลงานในช่วงนี้ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว ห้า นัดหลังสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไปหนึ่งครั้งด้วยกันครับ ส่วนทางด้านทีมชาติอาร์เจนตินาลงแข่งทั้งหมด สิบสาม นัดยังไม่แพ้กับใครเลย โดยชนะไปได้ แปด ครั้ง เสมอ ห้า มี ยี่สิบเก้า แต้ม ในการแข่งขันรอบคัดเลือกที่ผ่านมาเปิดบ้านเจ้ากับทีมชาติบราซิลไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ทำให้รั้งตำแหน่งรองจ่าฝูงอยู่ในขณะนี้นะครับ และในเกมนี้จะไม่มีเลโอเนลเมสซี่ อังเคลดิมาเรีย และเซอร์กิโอ อากูเรโรที่ต่างถอนตัวออกจากทีมไปนะครับ ส่วนผลงาน ห้า นัดหลังสุดชนะ สาม เสมอไป สอง ครั้งด้วยกันครับ มาดูที่การพบกัน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ ซึ่งเป็นทีมอาร์เจนตินาที่ทำได้ดีกว่า โดยชนะไปได้ สอง ครั้ง และทั้งคู่เสมอกันไป สาม ครั้งด้วยกันครับ นัดล่าสุดที่พบกันเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการแข่งขันโคปาอเมริกา ซึ่งทั้งคู่ทำได้แค่เสมอกันไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ สำหรับทั้งสองทีมนี้นะครับ ราคาเปิดมาที่เสมอเจ้าบ้าน ดูจากราคาแล้วน่าจะเป็นเกมที่สูสีกันพอสมควร ซึ่งทั้งสองทีมกำลังทำผลงานได้ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ แต่ดูจากสถิติที่พบกันกับฟอร์มการเล่นของทีมชาติอาร์เจนตินาที่ยังไม่แพ้กับใครเลยในการแข่งขันรอบคัดเลือกนี้นะครับ ดูแล้วเกมนี้ทีมชาติอาร์เจนตินาน่าจะมีอย่างน้อยหนึ่งแต้มติดมือกลับไปครับ สำหรับในช่วงนี้นะครับ เรามีกิจกรรมพิเศษจากทาง เอ็ม เอ็ม แปดแปด Arena มาให้ร่วมสนุกกันครับ มาลุ้นกันว่าคู่นี้จะจบด้วยสกอร์เท่าไหร่ แอดมาทายกันได้เลยนะครับ ที่ ไลน์ แอท เฮงแปดแปด ทายถูกรับทันทีสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาท ลองแอดมาร่วมสนุกหรือสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กำลังใจพวกเรากันด้วยนะครับ กับช่องมีเฮง Channel และติดตามอัปเดตทุกความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับวงการฟุตบอลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ได้ที่เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท แปดสิบแปด อัพสกอร์ ดอท คอม รู้ทุกเรื่อง ครบเครื่องเรื่องฟุตบอลครับ